อื้อหือ คิ้วยังไงก็กลางแหละ จะไม่ให้กลางต้องเบามาก นี่นะครับไม่มีมุมปะทะเลยขนาดนี้นะเจอลองกินุสยังไงก็ไหวครับ ถือว่าชนะลองกินุสหนึ่งตัวแล้ว เจอกับสปริกันหมุนขวานะครับอ่ะ high mode สาย driver สาย attack นะครับ ดิสโอเวอร์ ลองดู ไม่ไหวนะครับไม่ไหว เจอเบลดยางกลมแค่ไหนก็ตามครับถ้าเจอเบลดยางก็จบนะ เจ็ดสิบสองจุดแปดแปด โห เจ็ดสิบเจ็ดเบากว่าซะงั้นนะ เบเลียวนะ ใส่ L เกียร์ F เกียร์ เอา S เกียร์ออกเพราะว่ามันจะบัง layer มันจะบัง F เกียร์นะครับให้มันโดนยางเต็มๆ ใส่ V เกียร์ของ Valkyrie นะครับเพิ่มน้ำหนักข้างล่างนะ หนักอยู่นะ เจ็ดสิบเจ็ด หนักกว่าอีกแล้วหนักกว่าอีกแล้ว โดนแน่ ปรับเร็วที่ร้อยหนึ่งไปเลยนะ ไม่รอดนะ เจอเบสยาง ยังไงก็ไม่รอดเพราะมันเบากว่าเขาแล้วใส่ Attack ภาคนี้เป็นยางทุกตัว วาคิลี่ก็ยางนะ นี่ครับวาคิลี่ นะ หนักเท่าไหร่ เจ็ดห้าอ่ะเบาลงมานิดนึง raphael เองเจ็ดสามนะครับ โดนน็อกเอาท์ด้วยเป็นไงล่ะ แสดงว่าเกิดแรงปะทะเยอะนะฮะ แม้ว่าทรงจะกลมนะครับก็ยังมีแรงปะทะเกิดขึ้นมากจนถึงน็อกเอาท์ได้อยู่ดี น่าจะเอามาชนะพวกตัวหมุนซ้ายได้ดีแหละเพราะทรงเนี้ยมันอะไรแรงขึ้นสุดท้ายเขาดีอยู่นะตัวนี้เพราะนั้น ถ้าเจอพวกสาย หมุนซ้ายเนี่ยน่าจะสู้ได้น่าจะ ทำให้ หยุดหมุนพอๆกันแล้วมาวัดกันที่แรงขึ้นพวกสุดท้ายได้นะครับ ฟาสเนียนะครับ ใส่ไดเวอร์เนเวอร์นะครับของแล็กมาลุกนะ เนเวอร์ ต่างคนต่างดูนะครับพวกนี้ อ้าว ไปติดยางเขา นะครับเบลูกใหญ่ก็เงี้ยครับ บางที ตัวเองอะ แอล เอ ดี ดีนะแต่ไปชนของคู่ต่อสู้ ก็ติดก็หมุนไม่ได้ อ่า อันนี้มุมดีครับ มุมดีก็จะอยู่ก็จะชนะ แอล เอ ดี ไปได้ คงไม่ต้องรอให้ทุกตัวนะ หลักๆมันก็พอรู้อยู่แล้วว่า เจอสายโจมตีที่มียาง ก็แพ้นะครับ เพราะน้ำหนักเขาเบากว่า แต่จะชนะพวกหมุนซ้าย ลองกินุสก็ชนะ เพราะว่ามุมปะทะมันน้อยครับ ไม่โดนน็อกเอาท์แน่นะครับ แล้วก็ ดูดพลังพวกเบสาย stamina หมุนซ้ายได้เหมือนกัน แล้วก็มาวัดกันที่ แอล เอ ดี ซึ่งเขาก็ Extend Plus กับเหล็ก Over เนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์ชนะมีสูงนะครับ